สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอให้แนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ ชื่อสายันตันพานิชนะครับ เป็นที่ปรึกษาของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ ครับครั้งเนี้ยครับอยากจะสอบถามอะครับหน้าที่หลักของววอะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอะครับมีอะไรบ้างอะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ อย่างเป็นไปตามชื่อเลยนะครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หน้าที่ก็คือ ทำงานทางด้านวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ในส่วนของวิทยาศาสตร์การอาหารก็คือเป็นแขนงหนึ่งของเป็นแขนงหลักหนึ่งของการวิจัยของววนะครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย สั้นๆว่าววนะครับ ก็ในการวิจัยนะครับ เราก็จะพัฒนาในเรื่องของ ingredient ใหม่ๆ แล้วก็รวมถึงการพัฒนาเป็น Product ใหม่ๆ เพื่อที่จะ เซิร์ฟผู้ประกอบการทั้งไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะผู้ประกอบการไทยนะครับ ให้สามารถมีเทคโนโลยี และก็มี Product ในการเทียบเท่าของต่างประเทศได้ครับ ส่วนหน้าที่ที่ 2 นอกจากงานวิจัยแล้วเนี่ย เรายังมีในเรื่องของการบริการวิเคราะห์ทดสอบนะครับ ซึ่งสำคัญมาก หลายผู้ประกอบการเมื่อ พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือ ingredient ขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่มีการทดสอบก็จะไม่สามารถจะไปขึ้นทะเบียนได้ เพราะฉะนั้นเราก็มีแลบมาตรฐานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO หรือมาตรฐาน OECD GLP เพื่อที่จะทดสอบ Product นั้นๆ เพื่อขึ้นทะเบียนในประเทศและต่างประเทศครับ ก็เป็น 2 หลักใหญ่ ๆ นะครับ อันที่ 3 ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมา หลังจากที่เราวิจัยแล้วเนี่ยครับทำอย่างไรให้ไปถึงผู้ประกอบการได้ เราก็ต้องมี ทีมเขาเรียกว่าทีมถ่ายทอดเทคโนโลยี และทีมการตลาด เพื่อที่จะ นำสื่อที่นักวิจัยเนี่ยวิจัยแล้วเนี่ย ไปถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการ รวมถึงการ ช่วยเหลือทางด้านการตลาดบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการที่มีความชัดเจน ก็อย่างงานFI Asia เนี่ยครับก็จะเป็นหนึ่งแหล่ง ของการตลาดก็คือนำ Product ของผู้ประกอบการมานำเสนอณที่นี้ครับ
ครับ ครับคือทำเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารอันนี้ จีถามนิดนึงว่าในงานนะครับมีบูธของววด้วยถูกไหมครับครับจีอยากสอบถามว่าปีนี้อะครับเอาอะไรมาโชว์ครับที่เป็นไฮไลท์ของตัวบูธ
ครับ ก็มีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ รวมถึง ก็จะ refer ไปข้อแรกเลย 1. งานวิจัยเกี่ยวกับ ingredient มีอะไรบ้างนะครับ 2. Finish product มีอะไรบ้าง 3. ในเรื่องของบริการทดสอบเรามีอะไรบ้าง และก็ยังต่อโยงไปถึง packaging เนื่องจากว่าแน่นอนว่าเวลาเราผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีแพ็กเกจที่สวยงาม และก็ นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกมีตอบโจทย์ทางด้านวทนด้วย สามารถป้องกัน finish product นั้นไม่ให้เสื่อมสลายโดยเร็ว แล้วก็ สามารถ ถูกต้องตามหลักของการขึ้นทะเบียนนะครับ ในงานเรามียกตัวอย่างนะครับ เรามีตัวโปรไบโอติกนะครับ ตัวโปรไบโอติกนี่ววพัฒนามาเป็นเวลานาน แล้วเราก็พยายามทำงานร่วมกับทาง อาหารและยาหรือทางอย.นะครับ ในการ ทำ positive list ของ ตัวโปรไบโอติกขึ้นมานะครับ ว่าจะเพิ่มให้มากขึ้น เพื่อที่จะผู้ประกอบการไทยสามารถนำไปใช้ได้อย่างท่วงทีนะครับ นอกจากโปรไบโอติกแล้วเนี่ยเราก็จะมี ingredient จากlocal wisdom ของเรา ก็คือผักผลไม้พื้นบ้านของเรานี่เอง อย่างเช่น ตัวกะหล่ำปม หรือ เขาเรียกว่า ปวยเล้งต่างๆนะครับปวยเล้งเราก็มีสารสกัดขึ้นมาในเรื่องของกะหล่ำปมเนี่ยมีสาร สำคัญที่จะพัฒนาเป็น ingredient อะไรได้บ้าง เป็นตัวปวยเล้งสามารถพัฒนาเป็น ingredient ในการ มาพัฒนาเป็นอาหารเสริมหรือเสริมอาหารหรือแม้กระทั่งยาในเรื่องของการ ทำให้หลับสบายในการผ่อนคลายนะครับ ก็เป็น ingredient 3ก็คือในเรื่องของ finish product อย่าลืมว่า ผู้ประกอบการไทยณปัจจุบันเนี่ยหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ finish product มากกว่าตัวกลางที่เป็น ingredient ถึงแม้เราอยากจะให้เป็น ingredient ก็ตาม แต่ยังมีน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเวลาวิจัยเนี่ยก็ต้องดูการตลาดว่าอันไหนมีความต้องการมากกว่ากัน เพราะฉะนั้น finish product เราก็ไม่ลืมในการพัฒนา เพราะฉะนั้นในงาน FI Asia นอกจาก ingredient แล้วเนี่ยเราก็ทำ finish product ด้วย แล้วก็มาโชว์ในเรื่องของ lab การทดสอบต่างๆ ว่าเราสามารถทดสอบอะไรได้บ้างนะครับ แล้วอันไหนที่เราทดสอบไม่ได้ มีภาคีที่ทดสอบได้ไหม เพื่อที่จะเราเดินไปด้วยกันในระดับประเทศนะครับ เพื่อที่จะการให้เกิดการขึ้นทะเบียนได้ดีและก็ง่ายขึ้นนะครับ
ครับก็คือมีครบเลยกับการพัฒนาการ ช่วยสร้าง value เกี่ยวกับตัว ingredient แล้วหรือตัว finish product นะครับ
ถูกต้องครับ
ครับก็คือ คำถามสุดท้ายนะครับที่อยากจะให้ท่านฝากถึงงานในปี 2022 ครับอยากให้เชิญชวนคนมาเดินงานในปี 2022 ครับปี 2025 นะครับอยากให้คำเอาใหม่นะครับคำถามสุดท้ายนะครับที่อยากให้เชิญชวนคนมาเดินงานในปี 2025 ครับ
ครับก็ปีนี้เราจะเห็นว่างาน FI Asia ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ประกอบการมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้มา ก็ให้รีบมาเนื่องจากว่า จะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่า ให้ท่านเดินไปสู่จุดหมายได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ เรามี หน่วยงานวิจัยมีบริษัทต่างๆ บริษัททั้งในและต่างประเทศในปี 2025 ก็เหมือนกัน ก็ 2025 เนี่ย FI Asia ก็ต้องมี ปริมาณผู้ประกอบการที่เข้ามาแสดงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของ visitor ที่จะเข้ามาชมงาน เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม ไม่ว่า visitor ที่ต้องการพัฒนา business ใหม่ทำ product ใหม่ๆ หรือทำ ingredient ใหม่ๆ หรือ visitor ที่ ทำงานอยู่แล้ว แต่มันมีเรื่องของการติดขัดต่างๆ เราก็เข้ามาเดินสามารถปรึกษา แล้วก็ สามารถมีภาคีได้ทั้งบริษัท หน่วยงานวิจัยในประเทศ บริษัทในประเทศรวมถึงภาคี ต่างประเทศจะทำให้บริษัทเราหรือธุรกิจเรายิ่งใหญ่ขึ้นครับ ขอบคุณครับ ขอฝาก
ครับขอบคุณนะครับ